เริ่มต้นปีใหม่มาไม่นานนั้น มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ซี อี โอ ของ Meta ก็ได้เซอร์ไพรส์คนหลาย ๆ คน เพราะว่า มาร์คประกาศว่าต่อจากนี้ไป Facebook จะทำการลดการเซ็นเซอร์เนื้อหาเพื่อคืนเสรีภาพในการแสดงออก คือไม่ใช้ เอ ไอ อัจฉริยะในการเขาเรียกว่าแบนมั่วซั่วอีกแล้ว แต่ก็จะยังมีการแบนอยู่หากว่ามีการร้องเรียนเข้ามา และมีการตรวจสอบว่าผิดกฎหมายชุมชนจริง ๆ แล้วเขาทำยังไงเหรอเขาเปลี่ยนไปใช้ระบบที่ชื่อว่า Community Notes ครับ แบบที่ X ของ Elon Musk ใช้อยู่ ใครที่งงๆครับ จะขออธิบายว่ามันเป็นเหมือนกับโน้ตเขียนกำกับเอาไว้ และอธิบายเพิ่มเติมเวลาที่เจอว่าข่าวไหนเป็นข่าวปลอม หรือไม่น่าเชื่อถือ
อ่ะ
เป็นเป็นโน้ตแปะเข้าไป
อ่ะเดี๋ยวตัวอย่างนะตัวอย่างนะอ่ะ
โทษทีอ่าอ่าโอเคอ่า
ผมพูดมีเป็นรูปภาพผมนะ แล้วก็มีเท็กซ์เขียนว่าผมกำลังใส่แจ็คเก็ตสีแดงชุบ
เออ
แล้วข้างล่างก็เขียนว่ามันจะเขียนว่า community โอ้
เขาเออ
<laughs> แล้วข้างล่างก็จะบอกว่า community note นะครับ ผิดครับ ตอนเนี้ยจัสตินกำลังใส่แจ็คเก็ตสีน้ำเงินอยู่ fact checker คือ user digital citizen น่ะ
เช็ค กันเอง ฉันก็คิดว่าเอ้ยไม่ใช่นี่เสื้อสีม่วง
จะมานี่เอง
ผมก็พูดได้ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กได้พูดถึงประเด็นนี้ไว้ในโพสต์ Facebook ว่าเรามาอยู่ในจุดที่เจอทั้งความผิดพลาด และการเซ็นเซอร์มากเกินไป การเลือกตั้งครั้งล่าสุดเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนทางวัฒนธรรมที่ทำให้เราต้องหันไปให้ความสำคัญกับการแสดงออก